สวัสดีครับวันนี้นะครับพบกับ Deen Style นะครับผมวันนี้ก็ผมจะได้ข้อเสนอว่า บังดีนทำไมไม่ทำแถวบ้านด้วยในหมู่บ้านของ ตัวเองแบบนี้มีสถานที่เที่ยว งั้นโอเคผมกลับมาทำที่บ้านต่อโอเคครับผมขอบคุณที่เสนอมานะครับ ก็คือว่าแบบผมเนี่ยตอนนี้ก็คือ คิดคอนเทนต์ คิดไม่ออกจริงๆอ่ะตอนนี้ก็คือ กลับมาทำที่บ้านนะครับ วันนี้ก็บังดีนจะ พา มาที่ จุฬาภรณ์11ครับผม ตรงนี้ก็มันจะมี จุด น้ำแร่แล้วก็มีสนามบินแล้วก็มี กลุ่มป่าไม้ แล้วก็มีศูนย์เด็กเล็กนะครับผม มันมีหลากหลายนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็มันจะมีแผนที่ของ ในหมู่บ้านของ จุฬาภรณ์11นะครับผมมาดูลองมาดูนะครับ ว่ามันจะมีอะไรบ้างแล้วก็ตรงนี้ว่ายังไงครับผม ส่วนนี้ก็เขาใช้ในส่วนของทางลงนะครับอันนี้ก็ไปเป็นทางขึ้นนะครับว่าด้านนี้มันจะสูงหน่อยนะครับ แผน มาใกล้ๆหน่อยก็ว่าเสียงไม่ได้ยินนะครับผมโอเค ตรงนี้ก็มันจะเป็นแผนที่หมู่บ้านจุฬาภรณ์พัฒนา11หมู่11ตำบลบาละอำเภอกาบังจังหวัดยะลานะครับก็มีที่เที่ยวนะครับผม แล้วก็ นี่ก็คือ แผนที่เลยนะครับมันจะมีสนามบอล หมู่บ้านมัสยิด นะครับแล้วก็มีเกษตร มี บ่อปลาที่ใหญ่ๆนะครับ สนามบินก็มีโรงเรียน ก็มีนะครับ โอเคเดี๋ยวผมพาไปนะครับทุกคน ฟัง บูม นะครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ ศาลาน้ำแร่นะครับ ก็ฝั่งนี้จะเป็นน้ำแร่โชว์ทางเลยเพราะว่าตอนนี้มันเป็นจุดที่ทางการมากเลยครับทุกคนว่าเมื่อก่อนนี้มันทางมันเข้ายากตอนนี้ก็มีงบเข้ามาแล้วก็ ทีมงานก็ ทำให้เป็นเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็ผมขอไป พูด กับ เจ้าของพื้นที่ก่อนนะครับว่าผมจะขออนุญาตขึ้นข้างบนได้ไหมอะไรยังไงนะครับ ไปครับผม โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปสัมภาษณ์พี่เขาก่อนว่ามันจะมีอะไรบ้างบนนี้นะครับว่ามัน จะ มีอะไรบ้างนะครับมาเลยครับผม พี่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พอดีว่าผม มาทำช่องอยู่ครับตอนนี้ก็ผมอยากรู้ว่ามันมีจุดอะไรบ้าง ในจุฬาภรณ์11ครับผม
อ๋อพื้นที่ตรงนี้นะครับ ที่อยู่ตรงนี้ก็จะมีพื้นที่ของ ประวัติศาสตร์ที่ว่าเป็น เขาเรียกอะไรนะครับ อะไรนะครับที่ว่า ผมก็ไม่แน่ใจแต่ที่เนี่ยคือพื้นที่ป่าไม้ก็จะมีของพริกไทย200 ปี
โอ้
ต้นใหญ่ข้างในนี่ที่อยู่ข้างใน
200 ปีนะครับทุกคน แล้วก็ผมจะขออนุญาตพี่ขึ้นไปถ่ายได้ไหมครับข้างบน
ข้างบนได้ครับแล้วก็มันจะมีชุดของอุทยานอยู่ครับ
อ๋อ
ของป่าไม้
ครับครับ
เจ้าหน้าที่โครงการนะครับพูดง่ายๆโครงการจุฬาภรณ์
อ๋อโอเค
อยู่ข้างบนนั้น
ครับ ขอบคุณมากนะครับพี่
ครับผมสวัสดีครับ
เดี๋ยวผมขอไปข้างบนนะครับ โอเค นะครับทุกคนตรงนี้ก็มันจะเป็นส่วนของสนามบินนะครับบูมแล้วนะครับโชว์แบบไกลๆเลยนะครับตอนนี้นะครับผมอยู่ที่สนามบินจุฬาภรณ์11นะครับเป็นหมู่บ้านของผมเองนะครับว่าในอำเภอกาบังจังหวัดยะลานะครับตอนนี้ก็มีเด็กที่กำลังเล่นว่าวอยู่นะครับ ก็คือชักว่าวครับ มา ไม่ใช่ชักว่าวนู่นนะครับชักว่าวนะครับ เล่นว่าวอยู่นะครับ เดี๋ยวโน่นโชว์ไป ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้วครับผม ตอนนี้ผมรู้สึกอยากเล่นมากครับทุกคนแต่ว่ามันไม่มีอุปกรณ์อะไรเลยครับทุกคน ตอนนี้นะครับ มา ไป ดูdengan mewah. เด็กไหมนี่อ่ะอยากบ่ นี่มานี่เร็ว ชื่ออะไรครับผม ชื่ออะไรครับ บอก ชื่ออะไร ฮะ ถ้าบอกชื่อเดี๋ยวแบร์ให้เอาปะซื้อว่าวให้เอาไหม เอาไหม ไม่เอาอ่ะมีรถใครอ่ะสวยมากเลย ขอขึ้นหน่อย รถใคร <laughs> ไหน ตัวไหน อ๋อ ครับทุกคน ตอนนี้ก็ผมจะพาทุกคนไปขึ้นชม บรรยากาศข้างบนนะครับ Bye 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 sikit bye bye. Bye bye bye. Lari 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 lari. Lari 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 lari. Lari lah. Nanti lari, nanti lari.
นะครับทุกคนตรงนี้ก็คือมันจะเป็นจุดที่เขาเรียกว่า นี่หมู่บ้านพัฒนา หมู่บ้านจุฬาภรณ์พัฒนา 11 นะครับผม ตรงนี้ก็มันจะเป็นของคอมมิวนิสต์นะครับแต่ก่อนมันจะมี กลุ่มคอมมิวนิสต์อยู่นะครับตรงนี้แต่ว่าผมไม่ทราบว่า จะได้ไป ชมไหมเกี่ยวกับของเก่าของคอมมิวนิสต์ว่ามันอุปกรณ์ของเขาใช้อะไรบ้างในสมัยก่อนนั้น นะครับเดี๋ยวผมจะขอไปสอบถามว่าถ้าได้ผมจะ เข้าไปชมแล้วก็เข้าไปถ่ายให้ทุกคนดูนะครับว่ามันมีอะไรบ้างตอนนี้ก็มัน จะเป็นประมาณนี้นะครับ ทางนี้ก็มันจะเป็นทางขึ้นกลุ่มป่าไม้นะครับผม ตอนนี้มัน ก็จะมืดๆหน่อยนะครับเพราะว่ามันแสงเยอะอยู่ นะครับ นะครับทุกคนตอนนี้ก็เรามาถึงที่ จุดน้ำแร่นะครับที่ชาวบ้านตรงนี้ก็คือ เก็บ มาเอาน้ำ ทำกินนะครับตรงนี้ก็มันจะเป็นของ โครงการจุฬาภรณ์11 จังหวัดยะลานะครับของโครงการนะครับผม นี่มันจะเป็นของน้ำแร่ครับผมเดี๋ยวผมพาไปนะครับทุกคน ตรงนี้มันสวยมากครับทุกคน ดู มันมีดอกไม้มีอะไรมีน้ำ นะครับทุกคน ตรงนี้แหละครับทุกคนว่า ก็คือน้ำแร่นะครับทุกคนน้ำแร่มันมาตรงนั้นเหมือนมาจากข้างบนลงล่างนะครับผม ตอนนี้ก็คือเขากำลังสร้างอยู่นะครับ โอเคผมจะถ่ายนะครับให้ทุกคนดูพบ นะครับทุกคนตอนนี้ก็เรามาเจอเป็ดที่ใหญ่ที่สุดนะครับทุกคน นี่เป็ด นี่น้องผมนะครับ บอกชื่อหน่อย ชื่ออะไรครับผม
Aman
อมณีนะครับผมน้องผมชื่ออมณีเจเดงนะครับผม สวยนะครับห้ามเอานะครับตอนนี้ก็ผมได้เจอเป็ดที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ในจุฬาภรณ์ครับผม นี่สวยไหมครับ นะครับตอนนี้นะครับผมจะบอกว่าตรงนี้ผมไม่เคยดูเลยว่ามันจะแห้งขนาดนี้นะครับ นี่มันแห้งครับตอนนี้ ก็คือตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลัง สกัดน้ำอยู่เพื่อให้น้ำขึ้นนิดนึงนะครับ นี่ข้างหลังนู้นมันจะเป็นบ่อน้ำนะครับ ทุกคน ดูนะครับ นะครับ ตรงนี้ก็ มีอะไรนะบอกอะไรตะกี้ มีอะไรนะ
เก้าอี้
มีเก้าอี้ <laughs> ครับก็เห็นอยู่ครับ ตรงนี้มันมีเก้าอี้น้องผมบอกว่าตรงนี้มันมีเก้าอี้ครับทุกคน ก็ผมจะพาทุกคนไปที่อีกจุดหนึ่งที่ผมยังไม่บอกนะครับ ก็คือจุดที่ ทะเลหมอกครับผม <laughs> นะครับ ไปครับไปเลย let's go บอกว่า let's go หน่อย
Let's go.
Let's go let's go together <laughs> ไปครับ let's go นะครับทุกคนจุดนี้ก็คือจุดที่ คนมาดูทะเลหมอกครับผม ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีคนมาเที่ยวเท่าไหร่นะครับ ดูนะครับ มันสูง ตรงนี้มันเป็นจุดที่สูงที่สุดนะครับ นี่ เดี๋ยวมีป้ายข้างหน้าว่าจุดทะเลหมอกครับผมทุกคน บาย ตอนนี้ผมกำลังเดินไปหาจุด นี่เจอแล้วครับผมทุกคน เจอแล้วครับผม นี่ก็คือจุดที่ ชมวิวทะเลหมอกครับผมทุกคน นะครับ นี่ก็คือ จุดชมวิวทะเลหมอกนะครับทุกคน ของจุฬาภรณ์11ครับผม นะครับทุกคนนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่บ่อน้ำบ่อปลานะครับผม บ่อปลาจุฬาภรณ์11ครับผม นี่นะครับก็คือบ่อปลา นี่ก็ครับนั่นคือบ่อปลานะครับ นี่ก็คือบ่อปลานะครับผม บ่อปลา แต่ว่าไม่ทราบว่าปลาอะไรบ้างนะครับ แต่ว่ามีจริง ๆ เพราะว่ามี ตัวนี้เลยครับผม นี่ เลยครับผม ชมเลยครับ ชม โอเคครับทุกคนก็คือ ขออภัยด้วยนะครับที่จะ ไม่สามารถขึ้นไปได้ก็คือมันไม่ค่อยมีคนไงก็คือ เขาเรียกว่าอะไรสมะไงเขาเรียกว่าสมะเขาเรียกว่า หญ้าเต็มไงมันไปไม่ได้ครับผม มาเดี๋ยว
Semua.
นี่ก็คือมันล่มนะครับ ตอนนี้มัน
โชว์นะ
ก็คือฝนตก ฝนตกก็ น้ำก็ลง มันทำให้ดินถล่มได้ครับผมทุกคน โอเคครับทุกคนเดี๋ยว โอเคครับทุกคนวันนี้ก็ผมขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับว่า ผมพาทุกคนชมวิวในจุฬาภรณ์11แล้วนะครับว่ามันมีอะไรบ้าง ขออภัยด้วยที่ขึ้นไม่ได้ข้างบนก็คือผมขออนุญาตพี่เขา ไม่ สะดวกให้เราถ่ายนะครับเพราะว่าเขามีเหตุผลของเขานะครับ วันนี้ก็ผมพาน้องผมมาครับยื่นหน่อย น้องผมนะครับคนนี้นะครับ โอเคครับ ช่วยกดไลค์กดซับด้วยนะครับว่า เพื่อให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบายบ๊ายบายกล้องหน่อย บ๊ายบาย